ตอนนี้อาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ Ford Ranger XLS กระบะ 4 ประตูค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ นี่พาทุกท่านมารับชมตัวรถกัน สั่งสตาร์ทรถฟึบแบบนี้ได้เลย มาพร้อมกับหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้วค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบการใช้งานต่างๆค่ะ ในตัว Ford Ranger XLS ค่ะ โหมดการขับขี่มีมาให้ใช้งานด้วย ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นค่ะ เดี๋ยวจีเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง และโหมดถนนลื่นค่ะ และสามารถเลือกตั้งค่าการใช้งานของเราได้เลย มี Auto Start Stop ด้วย แล้วก็นี่เลยค่ะ ข้อมูลการขับขี่การใช้งานต่างๆ ที่เราจะต้องได้ใช้ เราก็สามารถเข้ามาดูหน้านี้ได้เลย หรือการทำงานของตัวเครื่องยนต์การซ่อมบำรุงรถยนต์ต่างๆ ค่ะ เราก็สามารถเลื่อนดูเมนูได้ การเข้าเช็คระยะก็สามารถดูได้อย่างสะดวกสบายค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ฝั่งทางด้านขวาการเข้าหน้าเมนูหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้วมีให้เราสามารถใช้งานเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อทำการกดปุ่มรับสายบริเวณพวงมาลัยได้เลย สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายมีระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ ให้แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ของตัวชุดเครื่องเสียง Entertainment หน้าจอกลางของเราด้วย นี่ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ มีไฟเลี้ยวทางฝั่งด้านขวาตัวก้านไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟส่องสว่าง ตัวนี้จะเป็นไฟสูง ฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนด้วย มาต่อกันที่จอกลางค่ะ นี่มาต่อกันที่จอกลางกันบ้างค่ะ หน้าจอกลางค่ะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วเราก็สามารถดูการใช้งานต่างๆได้เลย ตรงด้านนี้ถ้าเป็นในตัวรุ่น XLS ค่ะ เขาจะมี การใช้งานแบบนึงนะ เป็นตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังให้เราสามารถดูการใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง คุณพ่อคุณแม่ถ้าขนาดเราใช้รถ เราอยากจะดูทิศทางว่าข้างหลังอ่ะมีตัวขวางสิ่งกีดขวางหรือเปล่า เราก็สามารถดูได้ค่ะ ตรงนี้ก็ ถอยได้ง่าย ๆเลย โอเค มาที่ฝั่งของการใช้งานค่ะ แอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนั้นนี้ก็จะมี Apple CarPlay Android Auto รองรับด้วย มีคู่มือการใช้รถค่ะ สามารถเปิดดูคู่มือการใช้รถได้ทั้งหมดเลย ถ้า ทางเจ้าหน้าที่อธิบายไปแล้ว ถ้าเรายังลืมหรือสงสัยเราก็สามารถดูข้อมูลตรงด้านนี้ได้ค่ะ มีภาษาให้เราเลือกด้วย ตัวรถเราก็สามารถเลือกปรับตั้งค่าการใช้งานได้ทั้งหมดเลย ฝั่งทางด้านล่างค่ะ ตัวปรับอากาศค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิ ที่เราสามารถปรับทางฝั่งด้านซ้ายได้เลย ปรับความแรงพัดลมจากฝั่งด้านขวา ปรับได้ 7 ระดับค่ะ หรือจะสามารถใช้งานบนแอปพลิเคชัน ถ้าเราไม่ได้อยู่บนรถ เราสามารถกดสั่งสตาร์ทผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ ฝั่งทางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ตัวพอร์ต USB 1 แล้วก็มีตัว Type C ให้อีก 1 ค่ะ ทางฝั่งของตัวปุ่มการใช้งานก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของเกียร์ค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีโหมดให้เราใช้งานก็ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดการขับขี่ 4 โหมด ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็ตัว Auto Start Stop ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ นี่อาจิปิดให้ก่อนนะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเกียร์ การใช้งานของตัวเกียร์ก็จะมีบวกและลบให้ กดปุ่มด้านหน้าและดันลงมาด้านหลังได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นการหุ้มหนังสีดำ เดินด้ายสีดำ และนี่เบรกมือ เบรกมือให้มาเป็นแบบ manual แล้วก็ตัวหุ้มหนังสีดำ เดินด้ายสีดำ ที่เท้าแขนค่ะ ขนาดใหญ่วางสองแขนได้เลยตรงด้านนี้นี่เปิดขึ้นมาพร้อมกับกล่องเก็บของตรงกลางค่ะ มี power outlet charge ให้เราได้ใช้งาน แล้วก็เวลาจะร้อยสายไฟ เราสามารถร้อยออกจากด้านนี้ได้เลย ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเบาะทางฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างกันบ้าง ตัวเบาะเนี่ยที่ให้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะในรุ่น XLS ค่ะ หัวหมอนเป็นหนังนุ่มๆ สบายๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ เวลาเราอยู่ในพื้นที่ที่อยู่กลางแจ้ง แล้วเวลาเราสั่งสตาร์ทรถระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วเราดับรถไปเนี่ย ตอนนี้เบาะเย็นมาก สามารถนั่งลงมาแล้วไม่เก็บความร้อนนะ แต่เก็บความเย็นให้เราสามารถนั่งในรถได้สบายเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะเย็นนั่งได้นุ่ม ฝั่งทางด้านหน้าค่ะ ตรงด้านนี้ค่ะก็จะมีช่องวางของให้เราด้านบน แล้วก็กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือมีมาให้ เวลาเราจะเปิดตัว service ต่างๆ ค่ะ เปลี่ยนถ่ายไม่ว่าจะใส่ของเหลวเติม เขาเรียกว่าอะไรเติมน้ำยาต่างๆ เราก็สามารถเปิดตัวฝากระโปรงด้านหน้าได้เลย อยู่ด้านซ้ายของตัวรถค่ะ นี่ฝั่งด้านบนที่บังแดดมีกระจกให้ใช้งานฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างค่ะ แล้วก็ทางด้านคนขับก็จะเป็นช่องเสียบบัตรขนาดใหญ่ กระจกมองหลัง ดันฟึบแบบนี้ได้เลย มีไฟส่องสว่างให้ มีช่องใส่แว่นด้านบนให้ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกด้วย ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่ง ระบบการใช้งานการขับเคลื่อนต่างๆ ก็เป็นระบบ ABS EBD ค่ะ แล้วก็ตัวช่วยลงทางลาดชันมีมาให้ นี่ก็จะเป็นภายในของตัว Ford Ranger กระบะ 4 ประตู XLS ในราคา 799,000 บาทค่ะ มีข้อเสนอสุดพิเศษจากทางโชว์รูมใช้เงินออกรถเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถว่าคันนี้เหมาะกับใครบ้างค่ะ